อันนี้กล้วย นะงาช้างของไทยนะคะมีปลีนะคะงาช้างค่ะ มีปลีลูกก็ออก เครือหนึ่งมีประมาณนี้2 4 6 8 10 2 13 ลูกนี่นะคะ มาเด็ดออก เพื่อไม่ใช่ผึ้งมันมาตอมผสมเกสร นี่นะคะ อันนี้เราถ่ายให้ดู เพิ่งมาเห็นว่านางตกปี นี่นะคะ นี่ปลีของนางนะคะ มาเนี้ยสุดแล้วแหละ เอาออกได้ นี่นะคะใครไม่เคยเห็นปลีกล้วย เขามีปลีนะคะ งาช้างค่ะปีนแบบนี้ละค่ะ มี2-3 ใบ เปลือกปลีค่ะ นะคะ ถ่ายให้ดูก่อน ต้นแบบนี้ นี่ก็ต้นหนึ่ง งาช้าง นี่นะคะ ถ่ายคลิปให้ดูใครที่ไม่เคยเห็นงาช้างก็ลูกโตเหมือนเพนเทนนะคะ แต่เพนเทนก็เป็น กล้วยต่างประเทศรสชาติเขาผสมผสานอร่อยแต่งาช้างเรานี่ธรรมดาทั่วไปนะคะต้นเขาเฉยๆเพนเทนกับงาช้างตระกูลเดียวกันงาช้างกล้วยไทย ถ้าเปรียบเทียบของไทยงาแต่รสชาติไม่เท่าไหร่ แต่ของเพนเทนเขาต่างประเทศอร่อยค่ะ กล้วยกลายพันธุ์ผสมของออสเตรเลียนะคะที่เราปลูกไว้ อร่อยมากที่ใครได้ชิม ค่ะประมาณนี้ ถ่ายคลิปไว้ดูงาช้างเป็นสวนไหนยัง จะปลูกแต่เปรียบเทียบไม่ออกนะคะประมาณนี้นะคะ สวนสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรากล้วยงาช้างค่ะ เนี่ยค่ะ ค่ะบ๊ายบาย